สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุขุสุขคน ทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมื้อนี้ป้าไพสิพามายกกุ้งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณตี 4กว่าๆเนาะค่ะเนาะเอามายกกุ้งกันจ้า มาเบิ่งเด้อค่ะว่าป้าไพสิได้หลายส่ำใดจ้ามา นี่จ้ะ กุ้ง เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง เขาลาอยู่พี่น้องเอ้ยเขาลาอยู่ มานอยู่มานอยู่มื้อนี้มานอยู่ ของมันยกแต่เช้าๆจ้ะมันสิบ่ทันขาย ออกบ้านมาตี 3กว่าๆมาถึงพี่กะ ประมาณตี 4เนาะค่ะ ตี 4กว่าๆสักหน่อยมานอยู่จ้ะมื้อนี้ได้อยู่ เมื่อวานนี่ป้าไพบ่ได้มาใส่น้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เลยมายกซื่อๆจ้ะ นี่หลังนี้ก็มานพี่น้อง นี่ มาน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 พี่น้องมานอยู่ สภาอยู่มื้อนี้ มันดูป้าไพใจเห็นเบิ่งเนาะจ้ะ มานมานอยู่พี่น้องมาน มาลุ้นหลังนี่มาลุ้นหลังนี่พี่น้อง อู้หลังนี่ก็มานพี่น้อง <laughs> หลังนี่ก็มาน มานคือเก่าจ้ะ มาน มานมา ป้าไพก็สิถอออกจังสีเนาะจ้ะ เต็งใส่เลยเนาะจ้ะ ถุงอาหารออกพร้อมเนาะจ้ะเนาะ หลังนี้มันบ่พี่น้อง มันบ่หลังนี้ ลุ้นช่วยกันลุ้นช่วยกัน โอ้หลังนี้ก็มันพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ขอท่าอยู่มื้อนี้ คืออยู่พี่น้องคืออยู่มื้อนี้ นี่ เคาะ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 มันสิไตออก แข็งแรงอยู่กุ้ง อ๋อ โอ้ยหลังนี้กับหมานพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลา นี่ เดี๋ยวป้าไพสิให้ซองเบิ่งชัดๆเพราะมันแล้วกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเครื่องนึงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเครื่องนึงคือ30หลังเนาะจ้ะ หลังนี้ก็หมานจ้ะ มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย บ่มาแต่เช้าก็บ่ทันขายเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี่หมานบ่ลุ้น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 ซอย พี่น้องลุ้นซอย หลังนี้ก็หมานคือเก่าหลังคือเก่า นี่จ้า เข้าท่าเข้าท่านี่ พอบ้านไปยกอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นยกมาให้ก่อนประไพลงน้ำบ่ได้เนาะ ยกมาให้ก่อน30หลัง มื้อนี้มาดัก60หลังมื้อนี้ หลังนี้ก็หมานพี่น้องครับก็หมาน นี่ เป็นอีกหลังนึงพี่น้องเป็นอีกหลังเป็นอีกหลัง เป็นบ่ดู มันสิหมานอีกบ่ หลังนี้ก็หมานพี่น้อง ดู ทั้งกุ้งทั้งปลาหมานหมานหมาน อาหารที่ป้าไพใส่มื้อนั้นล่ะจ้ะนี่ เพราะว่ายามมื้อแลงมื้อนั้นมันมืดเพิ่นบ่ได้มาใส่เพิ่นเลยเอามาใส่ มื้อวานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมายกมื้อนี้ ลุ้นหลังนี้อีกพี่น้อง หลังนี้ก็หมานพี่น้อง เอาดู เอาดูพี่น้องหมานบ่เห็นบ่พี่น้อง หลังนี้ก็หมาน มึงป้าสิถอกให้เบิ่งเนาะจ้ะ ถอกปึ้ม ลุ้นอีกหลังลุ้นอีกหลังหมานบ่พี่น้อง นี่หลังนี้ก็หมานพี่น้อง หมานหมานหมานมันนี่หมานอยู่ พอได้กินได้ขายอยู่พี่น้องมื้อนี้ ไตออก หลังนี้อีกพี่น้องหลังนี้อีก โอ้โหหลังนี้บ่พอเท่าใดหลังนี้ประมาณพอเท่าใดเนาะ นี่หลังนี้รุ่นพี่น้อง โอ้ใครเนี่ยหลังนี้ นี่จ้าเบิ่งเลยเบิ่งเลยเบิ่งเลย เอาอีกหลังนึงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งอีกหลังนึงหลังนี้เอา รุ่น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  เขาบ่หลังนี่เออเขาคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หลังก็ได้ อ้าวนี่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งไกลๆพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ เลย นี่คือ30หลังพี่น้องได้ซ้ำนี่30หลัง มันก็พาสิเขียนให้เบิ่งเนาะ ถ่ายผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ตากล้องผู้เดียวถ่ายทำผู้เดียว พี่น้องเพิ่นมาขอนกันอยู่แจนี่ นี่ ต้องใส่ตะกร้าเนาะจ้ะบ่ใส่ตะกร้าบ่ได้ นี่บ่ค่อยชัดเนาะ เห็นแล้วนะพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาพี่น้อง เบิ่งมันมาขอนกันอยู่แก่นี่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ป้าไพขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าไพเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าไพสิถ่ายเต็มๆ ถ้าครบ 60 หลังเนาะค่ะ อันนี้มันครึ่งเดียวอยู่จ้ะ 30 หลัง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ อย่าลืม คลิปนี้ป้าไพก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคโควิด รวยๆเฮงๆเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย